นั่นเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่นั่นบกไหลจากแมงมันโคมาจกเลย ว่าได้กินไร นี่อยากเอียนเลยครับ จากแมงโคมาโลกเลย
โคมลง
จกเอาเลยเป็นไหน นี่
มาขาดทุนไหนพี่เดี๋ยวคักๆมั้งอ่ะ
มึง มันลุบชิบหายไปเลย
ลุกที่หายไปหมดเลย
สูบแม้แต่เศร้าหอดคำพระท่านบกโช จากแมงแมงโคมาขวดเอาเลยวะนี่ไหน ไหนปาตาน
อยากกินเอียนครับ
จะกินเอียนนี่โซลุบ
ยากไรจ้างไอ้โคหุ่นรถดำคุดไปได้
ทีมงานโซลุบไปไหน
เอามันไม่เหลือหยังกันหมดนะ
ไหนครับ ไหน
มาครับตั้งที่ตั้งที่
จกลงครับจกเลยจกพาไปเลยครับแล้ว
ไม่มันจะไปทาง
มาเลยมาถอยมาเขาสั่งเพีย <laughs> ไปแล้วบาเนี่ยมันยี่นะบาเนี่ย นะครับพี่น้องครับ พี่น้องปองไปสุภูสุคน มาเบิ่งเขาแรงทีมงาน โซลุปครับพี่น้องครับ
ดูโพดสูบแต่4 โมง
ก่อยของห้อยนะครับน้ำมันต้นบก มุมบักหอย
ถ้าไหนเขาไปบนไหน
มาทาน เดี๋ยวครับพี่น้องครับบรรยากาศค่ำๆครับ กับทีมงานโซลุปของเรา
ไม่
ก่อยบังห้อยครับกินซ้ำน้ำบกครับพี่น้องน้ำเลิกหลาย สูบแต่4 โมงเช้าครับ ทุ่มหนึ่งล่ะ จากถ่วมหัวเหลือเพียงเอวครับเครื่องทางนะครับพี่น้องครับ
ไปว่าเกียร์
มาเบิ่งครับมาลุ้นครับว่าเขาจะได้เก็บปลาจากตุ่มจากยำ แต่ตอนนี้หิวข้าวครับ งมหอยน้ำฟังมาก่อยกินก่อน เขาปลาบ่คือมันนี่ ท้องทองกันครับมันจะ มันมีแห้งครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับนี่ไฟครับบรรยากาศ สุดยอด
เพราะมันเตรียมกองไทย
ครับมือ
ไทยล้างเยี่ยมเกิน
เลย มันอยู่กองไทยทั้งผีเนาะปอบเยอะมาก
ไทยยังมันเกิน
อ่ะนี่ครับกำลังสูบนะครับ พาไปย่างเบิงบรรยากาศ ที่สปอร์ตได้ครับแค่นี้แต่อันของเถียงมาเสียแล้วมีไฟฟ้าเข้ามาครับ ไม่ได้หาสปอร์ตได้มา <laughs> โอ้ เพื่อนแล้วว่า โอ้กินต้มไก่นอนในเรียนเลยแต่มาให้ดิบ ทำเหมือดเลยครับมาแต่เช้า สูบไปน้ำกันตัว นอกฟังเทื่อละน้ำมันทัดบกช้าอยู่ <laughs> อ่ะ ลุ้นน้ำกันครับทีเดียวจะมงจะงามเนาะก็จิบป้าไว้ยังเขามาหลักสิเนี่ย เลยต้องสูบไปเป็นแล้ว บอกเอาไฟมาติดกันครับ ว่ามันไทยหนังผีหมดเลย มันไทยปอบใหญ่มากครับพี่น้องบรรยากาศได้เลย แสงเสียงเนาะ นะครับมาลุ้น ว่าสิบกย่ำเลย คาดว่าไม่เกิน3 ทุ่มณตอนนี้นะครับนี่ครับ น้ำเลิกแห้งครับ
ต้มไว้กินบ้าง
นะครับภารกิจมื้อนี้ครับ เลื่อนมากันไหม เที่ยงคืนล่ะ
บักตอก็เอาเมื่อมันมาที่เมื่อแม่
เรียนหัวกันไหมครับมื้อน มื้อนี้บ่บวกครับซานี่
ผมครับขอไฟอะไรครับมื้อคืนสองมาไทยไหม
กูอยู่นี่อยู่
ลงมาลงมาลงมา
นี่บ่ทน
ต้องขึ้นท้ายรถผีต้องขึ้นท้ายรถ
มึงเชื่อผู้เสียนี่
สูบสาบกคนเมาก่อนครับ
มึงรู้กูเมื่อที่
นี่
มันเมื่อ บางนี้ที่อมกุล
เอา
บักรัน น้องแม่นี่หำ
ไปขึ้นท้ายรถไปขึ้นท้ายรถขเมื่อมาอะไรกันนอนนี้
โอ้ยผมขึ้นแล้วบอกกันนี้
เกือบกระเสียว่าเกือบบานเนี่ย
นี่หำยาสูบมึงไป นี่เอาไปสองกล่องมึงยาสูบได้ยัง
เอาก็เอา ไปขึ้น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 
เจ้าขึ้นให้ดอกไปขึ้นท้ายรถเอ้าจะเมื่อนี่ โอ้ยสูบซาครับผมแม่
มันบ่
ไปขึ้นรถไปขึ้นรถ
สายที่มาเอาสามกอกเข้าไป